สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Sektor Thailand มีสินค้าใหม่มารีวิว พร้อมกับการ Unbox ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สินค้านี้คือ Windows Tablet ขนาด 10.1 นิ้ว ยี่ห้อ Element รุ่น HE10-W ซึ่งเป็นสินค้าน้องใหม่ของแบรนด์ Element ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้นะคะ ยี่ห้อ Element เป็นยี่ห้อที่ทาง Sektor เป็นเจ้าของสินค้าเอง และมีขายในหลายประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย มาเลเซีย เวียดนาม และประเทศไทยค่ะ ความพิเศษของรุ่น HE10-W นี้เป็นแท็บเล็ตขนาดเล็กที่มีขนาดเพียง 10.1 นิ้ว สามารถพกพาและใช้งานได้สะดวก และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 Pro หน้าตาจะเป็นยังไงเรามาแกะกล่องรับชมพร้อมกันนะคะ ตัวนี้เป็นแพคเกจจิ้งกล่องของเจ้า Element Tablet รุ่นนี้นะคะ หน้ากล่องสวยงามเลยค่ะ สีฟ้าบ่งบอกถึงความเป็นยี่ห้อ Element ด้านหลังมีสเปคคร่าวๆ พร้อมกับรายละเอียดเว็บไซต์ เพื่อให้ลูกค้าเข้าไป search product อื่นๆ ของแบรนด์ Element นะคะ ด้านในกล่อง ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ สาย AC Power Cord ที่ชาร์จไฟเป็นที่ชาร์จแบบ USB Type C นะคะ ด้านในกล่องเราเปิดมาเราก็จะเจอตัว Welcome Card ของ Element นะคะ มี QR Code เพื่อให้ลูกค้าสามารถสแกนและเข้าไปดูสเปคคร่าวๆของตัวแท็บเล็ตนี้ได้เลยนะคะ อันนี้หน้าจอของตัวแท็บเล็ตด้านในนะคะ มีฟิล์มกันรอยให้1แผ่นนะคะ ด้านขวามีลำโพง1ข้าง ส่วนด้านซ้ายจะมีพอร์ตหูฟัง Micro SD Port USB Type C 2.0 ซึ่งพอร์ตตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของการชาร์จไฟแล้วก็การส่งข้อมูลนะคะ แล้วก็มี USB Type C 3.0 ให้มาอีก1พอร์ตเพื่อไว้สำหรับส่งข้อมูลค่ะ ตัว Micro SD Card แล้วก็ลำโพง ตัวเจ้า Element ตัวนี้จะมีกล้องให้กันทั้งหมด 2 ด้านนะคะ มีกล้องหน้า 2 เมกะพิกเซล แล้วก็กล้องหลัง 5 เมกะพิกเซล ตัวเครื่องเป็นโลหะ น้ำหนักเบา มีน้ำหนักเพียง 522 กรัม แล้วก็มีความบางเพียง 8.8 มิลลิเมตร มีขอบโค้งมน ใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องรับชมพร้อมกันนะคะ มี Welcome Screen ที่ แจ้งแบรนด์ Element นะคะ นี่คือหน้าตาของมันนะคะ แล้วก็ตัว Element He10W นอกจากหน้าจอจะเล็กเพียง 10.1 นิ้วแล้ว ยังมีการแสดงผลแบบ Full HD พร้อมกับ CPU Intel N4001 เปิดให้ดูนะคะ มีแรมที่ให้มาด้วยกัน6 GB มีตัวฮาร์ดดิสก์ 128 GB ที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งทาง Wi-Fi และ Bluetooth ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับตัว Windows 10 Pro ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Microsoft ค่ะ เจ้าตัว Windows Tablet นี้เหมาะกับการใช้งานในธุรกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร ร้านค้าที่สามารถนำ Windows Tablet นี้เป็นเครื่อง POS แบบเคลื่อนที่ เพื่อไปรับออเดอร์จากโต๊ะลูกค้าหรือจุดต่างๆที่ลูกค้าอยู่ภายในร้านค่ะ หรือจะนำไปใช้งานในรูปแบบของเครื่อง POS แบบตั้งโต๊ะ ก็จะเหมาะกับร้านค้าหรือร้านอาหารที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ นอกจากนี้เรายังมีอุปกรณ์ Accessory ที่ใช้กับเครื่อง Element Tablet He10-W เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายและทนทานมากขึ้น นั่นก็คือ Bump Case โดยสามารถใส่ Bump Case นี้เข้าไปกับแท็บเล็ตเพื่อทำให้ทนทานแข็งแรงขึ้น และช่วยป้องกันการกระแทกจากวัสดุภายนอกค่ะ
หากท่านใดสนใจสินค้าหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Sektor Company Limited Thailand เว็บไซต์ www.th.sektor.co หรือโทร 02 294 1182-5 สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube Sektor Th ด้วยนะคะ